ทรมานมากๆครับช่วงอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์แรกเนี่ยครับแต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีบางอย่างที่ น่าจะดีกับตัวเราคือเราเชื่อว่าการออกกำลังกายต่อให้ออกไปวิ่งได้แค่สองกิโลถึงสามกิโลอย่างเงี้ยครับพอวิ่งเสร็จปุ๊บมันรู้สึกว่าเอ้ยมันรู้สึกดีกับตัวเองเหมือนทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่ง พอเริ่มทำงานแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเดินขึ้นบันไดนิดหน่อยเนี่ยมันเหนื่อยแล้วทำไมร่างกายมันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนตอนเด็กๆก็เลยเนี่ยครับเลยต้องเริ่มหันมาออกกำลังกาย ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าผมออกกำลังกายจนแบบมันเหมือนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตไปแล้วความสุขก็คือไม่ว่าจะวันที่จะดีหรือวันที่จะเครียดถ้าเราได้ออกไปออกกำลังกายเนี่ยเหมือนเราได้ทำอะไรหนึ่งอย่างสำเร็จในวันนั้นมันดีตรงที่ พอเราออกกำลังกายมาได้นานสักระยะหนึ่งมีเริ่มมีประสบการณ์เราสนใจในเรื่องของการออกกำลังกายครับผมเราก็จะมีเรื่องของความรู้ต่างๆที่สามารถเอามาแชร์ให้เพื่อนๆสามารถเอามาแชร์ให้คนรอบข้างครับเขา สนใจในการออกกำลังกายแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้อย่างถูกวิธีมากขึ้นเราเห็นพัฒนาการของเขาเห็นพัฒนาการของเราก็เป็นความสุขของเราในการออกกำลังกายครับ